เดี๋ยวมาดูวิธีเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ เราทำการเปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องนะครับ ใช้ไฟผ่านแบตเตอรี่อยู่นะครับ ตอนนี้ ไฟด้านหน้าตัวเครื่องนะครับกระพริบอยู่นะครับ เราเสียบสายนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ แอมของเราก็เป็น bluetooth 5.0 แล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MASSCANIC วันนี้จะมาแก้ตัว bluetooth 5.0 ครับ ที่ใช้ไฟ 12 โวลต์ครับ ที่ได้เอาไปต่อกับแอมป์จิ๋วนะครับ lp 838 ครับ ใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่ 12 โวลต์ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำการแก้เป็นตัวถอดรหัสนะครับ ให้ใช้ผ่านแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ 3.7 โวลต์ครับ 300 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ตัว power bank DIY นะครับ เป็นตัว boost ไฟนะครับ จาก 3.7 โวลต์นะครับ เป็น 5 โวลต์นะครับ แล้วก็แปลงตัวบลูทูธด้วยนะครับ ให้สามารถใช้ไฟ 5 โวลต์ได้นะครับ เพิ่มขั้วเสียบแจ็ค 3.5 นะครับ แล้วก็ใส่ขั้วไฟเลี้ยงแยกนะครับ อันนี้สามารถต่อไฟกับหม้อแปลงได้นะครับ กรณีที่เราจะไม่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับ เลือกว่าจะใช้ไฟจากแบตครับ หรือว่าเอาแหล่งจ่ายไฟจ่ายแยกเข้ามานะครับ ที่ช่องนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อนะครับบวกลบนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมี IC regulator อยู่นะครับ ลดไฟจาก 12 โวลต์นะครับ เหลือ 5 โวลต์นะครับ ตรงนี้เราจะถอดออกเลยนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ จุดเสียบไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับ เราก็จะถอดออกหมดเลยนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ เราจะต่อสายขึ้นมาแทนนะครับ ทำการถอด IC ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ กับขั้วสัญญาณนะครับ สัญญาณ in กับสัญญาณ out นะครับ ตรงนี้นะครับ 3 ขั้วนะครับ ได้ทำการถอดออกหมดแล้วนะครับตรงนี้เราจะวางแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาดเล็กนะครับ สามารถวางได้พอดีเลยนะครับ ที่ตัว power bank DIY นะครับ ขั้วเสียบ USB นะครับ ก็ถอดออกด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้แค่ไฟบวกลบนะครับ ที่บูตจาก 3.7 โวลต์นะครับ เป็น 5 โวลต์นะครับ แล้วก็เหลือขั้วเสียบชาร์จไว้นะครับ เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หลังจากทำการต่อสายทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านบนนะครับจะมีวงจรชาร์จถ่านอยู่นะครับแบตเตอรี่เราจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับตัวชาร์จนะครับ แล้วก็มี ขั้วแจ็คเสียบไฟ in นะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับถ้าเลือกสวิตช์มาที่โหมด off นะครับ เราสามารถจ่ายแรงจ่ายแยกเข้ามาได้นะครับตัวนี้ใช้ไฟแค่5โวลต์นะครับ แต่ถ้าเราเปิดสวิตช์นะครับ ตัว โมดูลนะครับก็จะทำงานเลยนะครับจะติดเลยนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องหาแรงจ่ายมาเสียบนะครับ ด้านหลังตัวโมดูลนะครับก็จะมี ที่เสียบแจ็ค 3.5 อยู่นะครับ เอาไว้ต่อกับแอมป์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับตัวนี้ สามารถรับสัญญาณบลูทูธ 5.0 ได้นะครับ เดี๋ยวไปลองทดสอบต่อใช้งานกับแอมป์กันดูนะครับ เราจะ test กับแอมป์3ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแอมป์1 Channel นะครับ ไม่รองรับบลูทูธนะครับ ช่องเสียบเป็นแบบ 3.5 นะครับกับขั้วต่อ RCA นะครับ ใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับตัวนี้ที่เคย DIY ไปนะครับ ขับดอกลำโพงที่1 Channel นะครับ มี volume ปรับอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอมป์ 2.1 Channel นะครับ ช่องเสียบนะครับจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ ช่องเสียบไฟเลี้ยงนะครับตัวนี้จะรองรับไฟ 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ สัญญาณเข้านะครับจะเป็นแบบ 3.5 นะครับ มีชุดระบายความร้อนอัตโนมัติในตัวนะครับสามารถเปิดนานได้นะครับไม่ต้องกลัวแอมป์ร้อนนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวล่าสุดนะครับที่เพิ่งโมไปนะครับ มีชุดระบายความร้อนอัตโนมัตินะครับพัดลม2ตัวนะครับ ด้านหลังนะครับมีสัญญาณ sub out นะครับสามารถต่อกับ pre ได้นะครับตัวนี้สัญญาณเข้าจะเป็นแจ็ค RCA นะครับ ขาวแดงนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูนะครับ ด้านหลังนะครับเสียบแจ็ค 3.5 เข้าไปนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้ชาร์จไว้เต็มแล้วนะครับ แล้วก็มาเสียบที่ตัวแอมป์ได้เลยนะครับ แค่นี้แอมป์ตัวนี้นะครับก็เป็น bluetooth 5.0 แล้วนะครับ แล้วก็สามารถนะครับรองรับ USB นะครับ SD card ได้นะครับ ลดเพิ่มเสียงได้นะครับตรงนี้ stop เพลงได้นะครับเปลี่ยนเพลงได้นะครับ เปิดสวิตช์นะครับที่ตัวบลูทูธนะครับ เร่ง volume นะครับ
Home, I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
บลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถเอามาทำเป็น iPod จิ๋วได้ด้วยนะครับ แค่เราเสียบสายหูฟังที่ด้านหลังตรงแจ็ค 3.5 ตรงนี้นะครับ เสียงก็จะมาออกที่หูฟังเลยนะครับ จะอ่านเพลงผ่าน USB หรือว่า SD card ตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ